ในผืนป่าใหญ่ ซึ่งทอดยาวสุดสายตา มีภูเขาสูงซ้อนกันดุจคลื่นทะเลสีเขียว ลำธารใสไหลคดเคี้ยวผ่านดงไผ่และไม้ใหญ่ ป่าแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่หลากหลายชนิด ต่างพึ่งพาอาศัยกันตามวิถีธรรมชาติ ไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของ ไม่มีผู้ใดเป็นใหญ่ นอกจากกฎแห่งกรรมและปัญญาที่แต่ละชีวิตสั่งสมมา ณใจกลางป่านั้น มีต้นไทรใหญ่แผ่กิ่งก้านร่มครึ้ม สัตว์ทั้งหลายมักมารวมตัวกันใต้ต้นไทรเพื่อพักพิงและสนทนา ต้นไทรต้นนี้เปรียบเสมือนศาลากลางป่า เป็นที่ถ่ายทอดเรื่องราว คติธรรม และบทเรียนชีวิตจากรุ่นสู่รุ่น วันหนึ่ง ในยามหมอกบางลอยคลอเหนือผืนป่า เสียงนกร้องรับอรุณดังแว่วมา กระต่ายป่าตัวหนึ่ง ชื่อ ขาวน้อย กระโดดออกจากโพรงด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกังวล เขาเป็นกระต่ายที่ฉลาด แต่ยังอ่อนประสบการณ์ ช่วงนี้ป่ากำลังเผชิญภัยแล้ง ลำธารหลายสายเริ่มแห้งขอด หญ้าอ่อนที่เคยเขียวขจีเริ่มเหี่ยวเฉา สัตว์เล็กเริ่มอดอยาก สัตว์ใหญ่ก็เริ่มดุร้ายเพราะความหิว ขาวน้อยกระโดดไปยังต้นไทรใหญ่ ที่นั่นมีเต่าชราคนหนึ่งชื่อ เต่าธรรม ผู้มีอายุยืนยาวและเป็นที่เคารพของสัตว์ทั้งปวง เต่าธรรมไม่ใช่ผู้แข็งแรงที่สุด แต่เป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง ผ่านเหตุการณ์มากมายจนเข้าใจสัจธรรมของชีวิต ขาวน้อยก้มศีรษะลงต่ำ แสดงความเคารพ แล้วเอ่ยว่า ปู่เต่าธรรม ช่วงนี้ป่าเราไม่เหมือนเดิม ทุกตัวต่างหวาดกลัว บ้างก็แย่งอาหาร บ้างก็คิดเอาตัวรอดเพียงลำพัง ข้าไม่รู้ว่าป่าจะอยู่รอดได้อย่างไร เต่าธรรมลืมตาช้าๆ มองกระต่ายน้อยด้วยแววตาเมตตา แล้วกล่าวด้วยเสียงแผ่วแต่หนักแน่นว่า เมื่อความทุกข์มา ปัญญาจะต้องมาก่อนแรง หากใช้แต่กำลัง ป่าย่อมแตกแยก หากใช้แต่ความกลัว ทุกชีวิตย่อมหลงทาง ในขณะนั้น เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้น หมีใหญ่ชื่อภูผาเดินเข้ามา ภูผาเป็นสัตว์ที่แข็งแรงมีพลังมาก ใครๆก็เกรงกลัว เขามักเชื่อว่าความแข็งแรงคือคำตอบของทุกปัญหา ภูผามองสัตว์รอบๆด้วยสายตาเคร่งขรึม แล้วพูดเสียงดังว่า หากอาหารมีน้อย ใครแข็งแรงก็สมควรได้มาก ใครอ่อนแอก็ต้องหลบไป นี่คือกฎของป่า คำพูดนั้นทำให้สัตว์เล็กหลายตัวหวาดหวั่น บางตัวเริ่มถอยห่างด้วยความกลัว แต่เต่าธรรมกลับไม่สะทกสะท้าน เขากล่าวอย่างสงบว่า กฎของป่าที่แท้จริงมิใช่กฎของกำลัง แต่คือกฎของเหตุและผล ผู้ใช้กำลังเบียดเบียนผู้อื่น ย่อมสร้างเหตุแห่งความพินาศให้ตนเองในวันหน้า ภูผาหัวเราะในลำคอ ไม่เชื่อในคำสอนนั้น แต่ยังไม่ทันได้โต้แย้ง ก็มีเสียงใสๆดังขึ้นจากกิ่งไม้ด้านบน ลิงน้อยชื่อ จ๋อแก่น กระโดดลงมาอย่างคล่องแคล่ว จ๋อแก่นเป็นลิงที่ฉลาด ช่างสังเกต และมีไหวพริบ เขาเอ่ยว่า หากเรายังคิดแต่จะเอาชนะกัน ป่านี้คงไม่เหลืออะไรให้ชนะอีกต่อไปแล้ว คำพูดของลิงน้อยทำให้บรรยากาศเงียบลง สัตว์หลายตัวเริ่มครุ่นคิด เต่าธรรมจึงกล่าวต่อว่า ในอดีตกาล ป่าแห่งนี้เคยผ่านความแห้งแล้งยิ่งกว่านี้ แต่รอดมาได้เพราะสัตว์ทั้งหลายร่วมมือกัน แบ่งปัน และใช้ปัญญาเหนือความโลภ เต่าธรรมเล่าถึงเรื่องราวในอดีต ว่าเคยมีราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ปกครองป่าด้วยความเมตตามิใช่ความกลัว เขาสอนให้สัตว์ใหญ่ปกป้องสัตว์เล็ก และสัตว์เล็กตอบแทนด้วยความซื่อสัตย์ เมื่อภัยมา ทุกชีวิตจึงร่วมแรงร่วมใจ จนป่าฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ ขาวน้อยฟังด้วยดวงตาเป็นประกาย เขาเริ่มเข้าใจว่าปัญญาไม่ใช่แค่ความฉลาด แต่คือการมองเห็นผู้อื่นด้วยใจเมตตา จ๋อแก่นเสนอว่า เราควรสำรวจป่าด้วยกัน หาทางนำน้ำจากหุบเขามาแบ่งปัน และจัดเวรยามป้องกันไม่ให้ใครแย่งชิงกันเอง แม้ภูผาจะยังลังเล แต่เมื่อเห็นสายตาเด็ดเดี่ยวของสัตว์รอบๆ เขาก็เริ่มอ่อนลงในใจ เขานิ่งคิดถึงคำเตือนเรื่องเหตุและผล และเริ่มตระหนักว่า พลังที่แท้จริง อาจไม่ใช่กำลังของแขนขา แต่คือกำลังของใจที่รู้จักยับยั้ง เต่าธรรมจึงสรุปว่า ปัญญาสัตว์ป่ามิได้เกิดจากผู้ใดผู้หนึ่ง แต่เกิดจากการฟังกันและกัน เมื่อใจสงบ ปัญญาจะปรากฏ เมื่อปัญญาปรากฏ ทางรอดย่อมเกิด สัตว์ทั้งหลายต่างพยักหน้ายอมรับในถ้อยคำนี้ แสงแดดยามสายส่องลอดกิ่งไทรลงมาราวกับเป็นสัญญาณแห่งความหวัง แม้ภัยแล้งยังไม่จบ แต่เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาได้ถูกหว่านลงในใจของสัตว์ป่าแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวไกล ที่จะพิสูจน์ว่า ปัญญาเหนือกำลัง สามารถเปลี่ยนชะตาของผืนป่าได้อย่างแท้จริง รุ่งเช้าวันถัดมา ป่ายังคงเงียบงัน ลมร้อนพัดผ่านใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นเกลื่อนพื้น กลิ่นดินแห้งแตกระแหงลอยอบอวลอยู่ในอากาศ สัตว์หลายตัวตื่นขึ้นมาพร้อมความหิวโหย แต่ในใจกลับมีความหวังบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากการสนทนาใต้ต้นไทรในวันวาน ขาวน้อย กระต่ายป่า ออกจากโพรงตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เขาตั้งใจจะทำตามคำพูดของจ๋อแก่น ลองออกสำรวจเส้นทางไปยังหุบเขาด้านตะวันออก ที่เล่าลือกันว่ายังมีแหล่งน้ำหลงเหลืออยู่ ขาวน้อยรู้ดีว่าตนเองตัวเล็กไม่แข็งแรง แต่เขาเชื่อว่าความว่องไวและความตั้งใจจริง อาจเป็นประโยชน์ต่อป่าได้ ระหว่างทาง ขาวน้อยพบกวางสาวชื่อใบหญ้า กวางตัวนี้เคยสง่างาม แต่ยามนี้ผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ใบหญ้ามองขาวน้อยด้วยแววตาอ่อนล้าแล้วกล่าวว่า เจ้าก็กำลังหาน้ำเช่นกันหรือ ข้าเองก็ไม่อยากเห็นลูกกวางต้องอดตาย ขาวน้อยพยักหน้า ทั้งสองจึงเดินทางร่วมกัน เส้นทางเต็มไปด้วยหนามและพื้นดินร้อนระอุ ยิ่งเดินยิ่งเห็นซากพืชแห้งเหี่ยว ความเงียบงันทำให้ทั้งคู่รู้สึกถึงความรุนแรงของภัยธรรมชาติ แต่ก็ยิ่งตอกย้ำว่าการร่วมมือกันเป็นสิ่งจำเป็น ในอีกด้านหนึ่งของป่า ภูผาหมีใหญ่ยืนอยู่ริมลำธารที่แทบไม่เหลือน้ำ เขามองเงาสะท้อนของตนเองในแอ่งน้ำตื้นๆ แล้วนึกถึงคำพูดของเต่าธรรม ใจของเขาเริ่มสั่นไหว ภูผาเคยเชื่อมั่นว่าพลังของตนจะทำให้รอด แต่เมื่ออาหารหายาก เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวกว่าที่เคยเป็น ขณะนั้นเต่าธรรมค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ ภูผาเอ่ยขึ้นก่อนว่า ปู่เต่า หากข้าใช้กำลังเพื่อแย่งอาหาร ข้าจะอยู่รอด แต่คำสอนของท่านกลับบอกว่ามันจะนำหายนะ ข้าไม่แน่ใจว่าที่ข้าคิดมาทั้งชีวิตนั้นถูกหรือไม่ เต่าธรรมมองหมีใหญ่ด้วยความเมตตาแล้วกล่าวว่า พลังที่ไม่มีกำกับด้วยปัญญา เปรียบเสมือนไฟที่ไร้การควบคุม มันอาจให้ความอบอุ่นในยามแรก แต่สุดท้ายจะเผาผลาญทุกสิ่ง แม้แต่ผู้จุดไฟเอง คำพูดนั้นทำให้ภูผานิ่งงัน เขานั่งลงอย่างช้าๆ เป็นครั้งแรกที่สัตว์ทั้งป่าเห็นหมีใหญ่ในท่าทางอ่อนน้อม เต่าธรรมจึงชวนภูผาไปยังต้นไทรเพื่อฟังข่าวจากสัตว์ที่ออกสำรวจ เมื่อแสงแดดเริ่มแรงขึ้น สัตว์หลายชนิดทยอยกลับมาที่ต้นไทร จ๋อแก่นลิงน้อยกระโดดลงจากต้นไม้ด้วยสีหน้าจริงจัง เขาบอกว่า ข้าเห็นร่องรอยน้ำที่หุบเขาตะวันออก แต่เส้นทางเต็มไปด้วยอันตราย ต้องอาศัยสัตว์ใหญ่ช่วยเปิดทาง และสัตว์เล็กช่วยสอดส่อง ใบหญ้าและขาวน้อยก็กลับมาพร้อมข่าวเดียวกัน พวกเขาพบแอ่งน้ำเล็กๆ ที่ยังพอหล่อเลี้ยงชีวิตได้ แต่หากใช้อย่างไม่ระวังก็จะหมดไปในเวลาไม่นาน สัตว์ทั้งหลายเริ่มถกเถียง บ้างอยากรีบพาทุกตัวไป บ้างกลัวว่าจะเกิดการแย่งชิง เต่าธรรมจึงกล่าวว่า หากเรานำน้ำมาโดยไร้ระเบียบ ปัญหาจะยิ่งหนัก แต่หากเราจัดสรรด้วยเมตตาและวินัย ป่านี้จะรอด ข้าขอให้สัตว์ใหญ่ใช้แรงเปิดทาง สัตว์ว่องไวสำรวจเส้นทาง และสัตว์ชราหรืออ่อนแอให้พักรอ ไม่มีผู้ใดถูกทอดทิ้ง ภูผาลุกขึ้นยืน กล่าวด้วยเสียงหนักแน่นว่า ข้าจะใช้แรงของข้าเพื่อปกป้อง มิใช่เบียดเบียน หากใครคิดเอาเปรียบผู้อื่น ข้าจะเป็นผู้ห้ามเอง คำพูดนี้ทำให้สัตว์ทั้งป่าตกตะลึง เพราะไม่เคยได้ยินหมีใหญ่กล่าวเช่นนี้มาก่อน การเดินทางจึงเริ่มขึ้น ขบวนสัตว์เคลื่อนไปอย่างช้าๆ ภูผาใช้แรงดันต้นไม้ล้มที่ขวางทาง จ๋อแก่นนำทางจากเบื้องบน เท้าน้อยวิ่งสำรวจล่วงหน้า ส่วนใบหญ้าคอยดูแลลูกกวางและสัตว์อ่อนแรง ระหว่างทางมีสัตว์บางตัวเริ่มแสดงความเห็นแก่ตัว แอบดื่มน้ำก่อนถึงแอ่งใหญ่ เมื่อเรื่องไปถึงหูเต่าธรรม เขาก็ไม่ได้ดุว่าใคร แต่เรียกสัตว์ทั้งหลายมานั่งใกล้กันแล้วกล่าวว่า ความโลภเล็กน้อยในวันนี้ อาจกลายเป็นความอดอยากใหญ่หลวงในวันหน้า ผู้ใดตักน้ำเกินส่วนของตน เท่ากับตักชีวิตของผู้อื่นไปด้วย ถ้อยคำนี้ทำให้สัตว์ที่กระทำผิดละอายใจ พวกเขานำสิ่งที่ตนได้เกินมาคืน และขออภัยต่อฝูง บรรยากาศตึงเครียดค่อยๆ คลี่คลาย กลายเป็นความเข้าใจร่วมกัน ในที่สุด สัตว์ทั้งหลายก็มาถึงแอ่งน้ำที่หุบเขา แม้ไม่ใหญ่โตแต่ใสสะอาดและยังคงไหลซึมจากผาหิน เต่าธรรมสั่งให้สร้างร่องน้ำเล็กๆ แบ่งปันไปยังพื้นที่ต่างๆ และกำหนดเวลาการใช้น้ำอย่างเป็นธรรม ค่ำวันนั้น สัตว์ป่านั่งพักใต้แสงดาว แม้ร่างกายยังเหนื่อยล้า แต่หัวใจกลับอิ่มเอม ขาวน้อยมองไปรอบๆ แล้วรู้สึกว่า ป่าไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิด หากแต่เป็นบททดสอบของจิตใจ ใบหญ้ากอดลูกกวางแน่นด้วยความโล่งใจ จ๋อแก่นยิ้มอย่างภูมิใจ ส่วนภูผานั่งเงียบๆ แต่ในแววตามีความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน เต่าธรรมกล่าวปิดท้ายว่า ปัญญาไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้เพียงลำพัง แต่เกิดจากการลงมือทำร่วมกัน เมื่อเราเห็นทุกชีวิตมีค่าเท่ากัน ปัญญานั้นย่อมงอกงาม และแม้ภัยยังไม่สิ้น แต่ใจที่เป็นหนึ่งเดียวจะพาเราข้ามพ้นทุกข์ได้ คืนวันนั้น ผืนป่าดูสงบกว่าที่เคย และปัญญาสัตว์ป่าได้หยั่งรากลึกลงในหัวใจของทุกชีวิตแล้ว ยามรุ่งอรุณของวันที่ 3 แสงอาทิตย์สีทองค่อยๆ ลูบไล้ผืนป่าที่อ่อนแรงจากภัยแล้ง หมอกบางลอยอ้อยอิ่งเหนือแอ่งน้ำที่สัตว์ทั้งหลายร่วมกันดูแล เสียงนกเริ่มขับขานอีกครั้ง แม้ยังไม่กึกก้องดังเช่นวันวาน แต่ก็เป็นสัญญาณว่าชีวิตยังไม่ยอมแพ้ต่อความแห้งผาก ขาวน้อยตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกแปลกใหม่ เขาไม่ได้ตื่นมาด้วยความกลัวเหมือนก่อนหน้า หากแต่ด้วยความตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เขารีบวิ่งไปตรวจร่องน้ำที่ขุดไว้ เห็นว่าน้ำยังไหลสม่ำเสมอ ไม่มีร่องรอยการแอบตักเกินส่วน เขาจึงรู้สึกอุ่นใจ แต่ความสงบในยามเช้าอยู่ได้ไม่นาน เสียงร้องโวยวายดังขึ้นจากชายป่าด้านเหนือ สัตว์หลายตัววิ่งมารวมกันด้วยความแตกตื่น ข่าวร้ายแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ว่ามีฝูงหมาป่าจากป่าแห้งแล้งอีกฟากหนึ่ง อพยพเข้ามาใกล้แอ่งน้ำ พวกมันผอมโซ หิวโหย และดวงตาเต็มไปด้วยความระแวง ภูผาหมีใหญ่ยืนขึ้นทันที สัญชาตญาณนักสู้ของเขาตื่นตัว เขากล่าวด้วยเสียงแข็งว่า หากปล่อยไว้ พวกมันอาจแย่งน้ำและทำร้ายสัตว์อ่อนแอ เราควรขับไล่ไปเสีย สัตว์หลายตัวเห็นด้วย เพราะความกลัวฝังลึกในใจ แต่เต่าธรรมกลับยกมือขึ้นช้าๆ ขอให้ทุกตัวสงบ แล้วกล่าวว่า ก่อนใช้กำลัง เราควรใช้ปัญญาเสียก่อน ผู้หิวโหยย่อมดุร้ายมิใช่เพราะชั่ว แต่เพราะความทุกข์ จ๋อแก่นกระโดดขึ้นบนกิ่งไม้ มองไปทางฝูงหมาป่าแล้วสังเกตเห็นว่ามีลูกหมาป่าตัวเล็กหลายตัวเดินตามมาอย่างอ่อนแรง เขาจึงเอ่ยว่า พวกมันไม่ต่างจากเรา ยามแรกที่ขาดน้ำ หากเราใช้ความรุนแรง ป่าจะยิ่งเต็มไปด้วยเวรกรรม ขาวน้อยฟังแล้วใจสั่น เขานึกถึงวันที่ตนเองหวาดกลัวอดตาย หากถูกขับไล่เช่นกัน ชะตาคงไม่ต่างกันนัก เขาจึงรวบรวมความกล้า เอ่ยว่า เราลองพูดคุยกับพวกมันก่อนดีไหม คำพูดจากกระต่ายตัวเล็กทำให้หลายตัวแปลกใจ แต่เต่าธรรมกลับพยักหน้าเห็นด้วย เขาให้จ๋อแก่นและขาวน้อยเป็นผู้นำสาร ส่วนภูผาคอยยืนห่างๆเพื่อคุ้มกันมิใช่ข่มขู่ เมื่อทั้งสองเข้าไปใกล้ ฝูงหมาป่าคำรามเบาๆด้วยความระแวง หัวหน้าฝูงชื่อเขี้ยวเทาก้าวออกมาข้างหน้า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ขาวน้อยกล่าวด้วยเสียงสั่งแต่จริงใจว่า เราเข้าใจความหิวของพวกเจ้า ที่นี่มีน้ำแต่มีจำกัด หากแบ่งปันกันอย่างมีระเบียบ ทุกชีวิตอาจอยู่รอดได้ เขี้ยวเทาหัวเราะอย่างขมขื่น แล้วตอบว่าคำว่าระเบียบไม่เคยทำให้ท้องอิ่มในยามอดอยาก หากเราไม่แย่งเราก็ตาย จ้อแก่งจึงกล่าวเสริมว่า หากพวกเจ้าบุกแย่ง วันนี้อาจอิ่ม แต่พรุ่งนี้ป่านี้จะว่างเปล่า และพวกเจ้าก็จะอดอีกครั้ง วงจรแห่งความหิวจะไม่จบสิ้น คำพูดนั้นทำให้เขี้ยวเทานิ่งคิด เขามองไปยังลูกหมาป่าที่เดินเซอยู่ด้านหลัง แล้วถอนหายใจยาว ความดุร้ายในแววตาแปลเปลี่ยนเป็นความลังเล เต่าธรรมจึงคลานเข้ามาใกล้ กล่าวด้วยน้ำเสียงสงบว่า การอดทนในวันนี้อาจยาก แต่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความรอดในวันหน้า หากเจ้าร่วมมือกับเรา เราจะไม่ทอดทิ้งพวกเจ้า เขี้ยวเทาก้มศีรษะลงเป็นครั้งแรก ยอมรับข้อเสนอด้วยเงื่อนไขว่าจะไม่ปล่อยให้ลูกฝูงอดอยาก สัตว์ป่าจึงตกลงจัดสรรน้ำและอาหารเล็กน้อยให้ฝูงหมาป่า พร้อมกำหนดพื้นที่พักแยกชัดเจน เพื่อป้องกันความหวาดระแวง อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกตัวจะพอใจ สุนัขป่าบางตัวในฝูงหมาป่าแอบคิดฉวยโอกาส ยามค่ำคืน พวกมันลอบดื่มน้ำเกินส่วน ทำให้ระดับน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัด ข่าวนี้แพร่ไปถึงภูผา เขาโกรธจัดและคิดจะใช้กำลังจัดการทันที แต่เต่าธรรมกลับห้ามไว้ เขากล่าวว่า หากเราลงโทษทั้งฝูงเพราะความผิดของบางตัว ยุติธรรมจะสูญหาย จงแยกแยะผิดถูกด้วยปัญญา มิใช่อารมณ์ จ๋อแก่นจึงเสนอให้เรียกประชุมทั้งสองฝูง เปิดเผยความจริง และให้ผู้กระทำผิดออกมารับผิดชอบ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย หมาป่าที่ทำผิดต่างละอายใจ เขี้ยวเทาลงโทษพวกมันด้วยการให้ทำงานหนัก เปิดทางน้ำ และเฝ้ายามแทนการใช้ความรุนแรง เหตุการณ์นี้ทำให้สัตว์ทั้งสองฝูงเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น ความหวาดระแวงค่อยๆ คลี่คลายกลายเป็นความร่วมมือ ลูกหมาป่าเริ่มแข็งแรงขึ้น ขณะเดียวกันสัตว์ป่าเดิมก็เรียนรู้ว่า ความเมตตาที่มีขอบเขต สามารถป้องกันภัยได้ดีกว่าความแข็งกร้าว คืนวันนั้น เต่าธรรมนั่งมองดวงดาวแล้วกล่าวกับขาวน้อยว่า ปัญญาที่แท้มิใช่การเลือกฝ่าย แต่คือการเห็นความทุกข์ของทุกฝ่าย และหาทางลดทุกข์นั้นโดยไม่สร้างทุกข์ใหม่ ขาวน้อยพยักหน้า น้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้ง เขาเริ่มตระหนักว่า แม้ตนเป็นเพียงกระต่ายตัวเล็ก แต่หากมีใจเมตตาและกล้าคิดกล้าทำ ปัญญาย่อมเกิดได้ในทุกชีวิต ผืนป่าในคืนนั้นเงียบสงบยิ่งกว่าเดิม เสียงลมพัดแผ่วเบา ราวกับธรรมชาติกำลังรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในใจของสัตว์ทั้งหลาย และการเดินทางของปัญญาสัตว์ป่ายังคงดำเนินต่อไป พร้อมบททดสอบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นรออยู่เบื้องหน้า
หลายวันผ่านไป หลังจากฝูงหมาป่าเข้ามาร่วมอาศัย ผืนป่าดูเหมือนจะกลับมามีชีวิตมากขึ้นเล็กน้อย แม้น้ำยังคงมีจำกัด แต่การแบ่งปันอย่างมีระเบียบทำให้ทุกชีวิตพอประทังได้ เสียงทะเลาะเบาะแว้งลดลง เหลือเพียงเสียงสนทนาและการช่วยเหลือกันตามจุดต่างๆ ของป่า อย่างไรก็ตาม บททดสอบที่แท้จริงยังมาไม่ถึง ในยามบ่ายวันหนึ่ง เมฆดำก่อตัวหนาทึบเหนือยอดเขา ลมแรงพัดกระหน่ำผิดฤดูกาล กลิ่นฝนที่ทุกชีวิตรอคอยกลับแฝงด้วยลางร้าย เสียงฟ้าร้องกึกก้องสะเทือนผืนป่า ก่อนที่ฝนจะเทลงมาอย่างรุนแรงในเวลาอันสั้น น้ำจากภูเขาหลากลงอย่างเชี่ยวกราก ไหลบ่าท่วมร่องน้ำและแอ่งน้ำที่สัตว์ทั้งหลายช่วยกันดูแล ความโกลาหลเกิดขึ้นทันที รังสัตว์เล็กถูกน้ำพัดพา ลูกกวางลื่นล้ม เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังระงม ภูผาหมีใหญ่รีบใช้กำลังอุ้มสัตว์ที่อ่อนแอขึ้นที่สูง หมาป่าหลายตัวช่วยกัดดึงกิ่งไม้ให้เป็นที่ยึดเกาะ ขาวน้อยวิ่งวุ่นนำทางไปยังเนินดินที่ปลอดภัย จ๋อแก่นกระโดดไปมา ส่งสัญญาณเตือนจากยอดไม้ ท่ามกลางความวุ่นวาย เต่าธรรมกลับนิ่งสงบ เขามองกระแสน้ำอย่างพินิจพิเคราะห์ แล้วตะโกนบอกให้สัตว์ทั้งหลายรวมตัวไปทางสันเขาด้านตะวันตก ซึ่งเป็นจุดที่น้ำไม่สามารถไหลท่วมได้ง่าย ความช้าแต่มั่นคงของเต่าธรรมทำให้คำสั่งนั้นชัดเจนและน่าเชื่อถือ สัตว์ทั้งหลายจึงทำตามโดยไม่ลังเล เมื่อฝนซา น้ำหลากทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้ทั่วป่า แอ่งน้ำเดิมถูกโคลนถมจนใช้การไม่ได้ หลายตัวสิ้นหวัง คิดว่าความพยายามที่ผ่านมาอาจสูญเปล่า แต่เต่าธรรมกลับกล่าวว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป หากยึดติดกับของเดิม เราจะมองไม่เห็นทางใหม่ หลังฝนใหญ่ ผ่านไปไม่กี่วัน ป่ากลับชุ่มชื้น ต้นหญ้าเริ่มแตกยอดใหม่ แต่แหล่งน้ำหลักกลับใช้ไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายเริ่มวิตกอีกครั้ง บางตัวเริ่มโทษกันไปมา ว่าใครดูแลไม่ดี ใครทำให้พัง ความแตกแยกเริ่มก่อตัวอย่างเงียบๆ เขี้ยวเทาหัวหน้าฝูงหมาป่า ถูกกล่าวหาจากสัตว์บางกลุ่มว่าเป็นต้นเหตุของความวุ่นวาย เพราะพวกหมาป่าเพิ่งเข้ามา ขาวน้อยได้ยินแล้วใจหาย เขาเห็นความไม่ยุติธรรมกำลังก่อตัวเหมือนเงามืด เต่าธรรมจึงเรียกประชุมอีกครั้งใต้ต้นไทรใหญ่ที่ยังคงยืนหยัดแม้ผ่านพายุ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ความทุกข์มักทำให้ใจมนุษย์และสัตว์แคบลง เมื่อเราหาทางระบายความกลัว เรามักหาแพะรับบาป แต่ความจริงนั้น พายุไม่เลือกฝ่าย และกรรมย่อมเกิดจากเหตุรวมมิใช่ผู้ใดผู้หนึ่ง ภูผาลุกขึ้นยืน สนับสนุนคำพูดนั้น เขากล่าวว่า หากวันนั้นไม่มีหมาป่าช่วยดึงกิ่งไม้ หลายชีวิตคงสูญหาย คำพูดจากหมีใหญ่ทำให้สัตว์ทั้งหลายเริ่มสงบลง ความอคติค่อยๆคลาย จ๋อแก่นเสนอให้ใช้โอกาสที่ดินชุ่มน้ำ ขุดแอ่งน้ำใหม่ที่สูงกว่าเดิม และสร้างร่องน้ำให้แข็งแรงกว่าเก่า ทุกชีวิตจะต้องร่วมแรง ไม่แบ่งฝ่าย ไม่แบ่งเผ่า ขาวน้อยอาสานำทีมสำรวจจุดเหมาะสม ใบหญ้าช่วยดูแลสัตว์อ่อนแอ หมาป่าใช้แรงขุดดิน ส่วนภูผาเคลื่อนย้ายหินใหญ่
การทำงานร่วมกันครั้งนี้หนักหนากว่าใดครั้ง แต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจมากขึ้น ไม่มีใครคิดเอาเปรียบ เพราะทุกตัวเห็นชัดแล้วว่า หากขาดใครไปเพียงหนึ่ง ป่าทั้งผืนจะไม่สมบูรณ์ หลายสัปดาห์ผ่านไป แอ่งน้ำใหม่สำเร็จ น้ำฝนซึมสะสมอย่างมั่นคง ไม่ไหลบ่าทำลายได้ง่ายเหมือนก่อน พืชพันธุ์เริ่มเขียวชอุ่ม อาหารเริ่มกลับคืน เสียงหัวเราะของสัตว์เล็กดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อทุกอย่างเริ่มลงตัว เต่าธรรมรู้ว่าหน้าที่ของตนใกล้สิ้นสุด เขาอ่อนแรงลงตามกาลเวลา คืนหนึ่ง เขาเรียกขาวน้อย จ๋อแก่น ภูผา ใบหญ้า และเขี้ยวเทามานั่งล้อมรอบ เต่าธรรมกล่าวช้าๆ ว่า ปัญญาสัตว์ป่ามิได้อยู่ที่เต่า หมี ลิง หรือกระต่าย แต่อยู่ที่การรู้จักละความเห็นแก่ตัว เห็นค่าของกันและกัน และยอมรับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่หวาดกลัว รุ่งสาง เต่าธรรมจากไปอย่างสงบ ใต้ต้นไทรที่เขารัก สัตว์ทั้งป่าโศกเศร้า แต่ไม่มีความว่างเปล่า เพราะคำสอนของเขายังมีชีวิตอยู่ในใจทุกตัว กาลเวลาผ่านไป ป่าแห่งนี้กลายเป็นป่าที่สงบและอุดมสมบูรณ์ ผู้มาใหม่ได้รับการต้อนรับด้วยกติกาแห่งเมตตา ขาวน้อยเติบโตเป็นกระต่ายที่เปี่ยมปัญญา จ๋อแก่นเป็นผู้นำการเรียนรู้ ภูผาเป็นผู้พิทักษ์ ใบหญ้าเป็นผู้ดูแลสัตว์อ่อนแอ และเขี้ยวเทาเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง สัตว์ทั้งหลายเล่าขานเรื่องราวนี้สืบต่อกันไป เพื่อเตือนใจว่า กำลังอาจปกป้องกาย ปัญญาอาจนำทาง แต่เมตตาเท่านั้นที่ทำให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริง และนี่คือชาดกแห่งปัญญาสัตว์ป่า เรื่องราวที่มิได้สอนให้เอาชนะผู้อื่น แต่สอนให้ชนะใจตนเอง เพื่อให้ผืนป่าและโลกทั้งใบดำรงอยู่ด้วยความสงบสืบไป